ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อชนิสาบุญประสิทธิ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อกุ๊กไก่ค่ะ ก็เดิมเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นแฟรนไชส์ลูกชิ้นนมสดนะคะ ขายในห้างเซ็นทรัล7สาขา แล้วก็โลตัส2สาขานะคะ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งนะคะ เป็น organize จัดตลาดนัดค่ะ และที่สำคัญธุรกิจครอบครัวก็เป็นโอท็อปของจังหวัดนนท์ค่ะ ด้วย 3 ธุรกิจที่ทำนะคะ ช่วงที่รุ่งๆค่ะ ก็โอเคอยู่ แล้วก็ส่งดอกวันหนึ่ง6-7 พันแล้วส่งได้แบบสบายนะ เพราะว่าคือตัวเองไม่มีเงินทุนนะคะ ก็กู้เขามาเพื่อหมุนในกิจการ ทีเนี้ยพอมาเจอโควิดค่ะ โดนแจ็คพอตรอบแรกเลยนะคะ ปู่ย่าหลานค่ะ ติดมาจากฮ่องกงนะคะ ซึ่งตอนนั้นน่ะไม่มีใครรู้จักโรคนี้ จนสุดท้ายค่ะ ธุรกิจที่ทำอยู่ทั้ง 3 ธุรกิจล้มไม่มีเหลือเลย เรามีเงินอยู่ก้อนนึงคิดว่าเงินก้อนเนี้ยสามารถจะช่วยเราได้คือเป็นเงินแชร์ แต่ผลสุดท้ายค่ะพอเราจะไปเปียร์แชร์เนี่ยถูกญาติโกงให้แอบเปียร์แชร์ไปก่อน มันก็เป็นเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยเรามีเงินทุนอยู่ 200,000 นะจะทำต่อยอดธุรกิจเราได้ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เลยค่ะเพราะญาติโกงเงินไปแล้ว ก็ทำให้ชีวิตครอบครัว บ้านถูกยึดรถถูกยึดเป็นหนี้โรงงานเบ็ดเสร็จรวมแล้ว4 ล้านบาทจนตัวเองไม่มีทางที่จะไปไหนละ เพราะว่าโดนเจ้าหนี้ทวงทุกวันทวงจนแบบ มันกดดันมากๆค่ะ จนคิดฆ่าตัวตาย ก็มีเพื่อนนะคะเขาโทรมาเขาบอกว่ามีโปรเจกต์ปลดนึงโปรเจกต์เนี้ยเรียกโปรเจกต์ปลดหนี้ถ้าพี่ไก่เนี่ยน่าลองดูคลิปดูก่อนนะ แล้วก็เลยย้อนหลังไปดูพอเราไปดูแล้วเนี่ยมีโปรเจกต์ปลดหนี้ด้วย ก็เลยศึกษาค่ะ ก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละเป็นทางรอดของเราละนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณยศ หรือว่าโค้ชไม้นะคะ ซึ่งเป็นพ่อค้าที่ตลาดนัดเหมือนกันเขายังทำได้เลยนะคะในเวลาแค่ 2-3 ปีเนี่ยเขาปลดหนี้ได้ ก็เลยฮึดสู้ค่ะ เก็บเงินวันละ50 บาทวันละ100เพราะว่าเราบอกตรงว่าเราติดลบยิ่งกว่าลบศูนย์อีก ใช้เวลา 56 วัน พอเก็บได้เสร็จก็โทรสมัคร ใครที่เป็นหนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตพี่ชีวิตตัวเองนะคะ ถ้าดูคลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ ทักมานะคะ ก็สมัครที่อินดีมได้เลยค่ะ